ก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเฉลยโจทย์ PAT 1ปีล่าสุดเรื่องของแคลคูลัสบ้างข้อนี้ต้องบอกว่าข้อนี้มาแปลกนิดหนึ่งคือข้อนี้มีการผสมกับเรียกว่าเรื่องของฟังก์ชันด้วย คือถ้าน้องอ่านโจทย์เขาบอกว่าให้ a เล็ก b เล็กครับเป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์นะครับก็แล้วก็มีสมการ f(x) เป็นสมการดีกรี2ใช่ไหมดีกรี2เป็นกำลัง2แล้วก็ให้ f ลบ1เป็น0มาเงื่อนไขหนึ่งแล้วก็บอกว่า อันที่มันแปลกแปลกนิดนึงก็คือว่าให้ range มาโจทย์ให้ range ของ f เป็นตัวเนี้ยคือข้อนี้หลายคนที่สอบปีนั้นทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าทำแคลไม่ได้แต่ว่าทำฟังก์ชันไม่ได้นี่เป็นที่มาว่าทำไมถึงควรถึงเรียกว่าพี่แนะนำให้เก็บทุกบทก่อนถ้ายังมีเวลาถูกป่ะเพราะมันจะมีโอกาสเจออย่างเงี้ยได้ ซึ่งอันนี้แปลว่าต้องบอกว่าคนที่เก็บฟังก์ชันมาเนี่ยทำได้แน่นอนคือน้องไม่ต้องเซียนฟังก์ชันน้องก็ทำได้ถ้าน้องเข้าใจว่า range คืออะไรอย่างเงี้ย range คือแบบช่วงของค่า y อะไรถูกป่ะแค่น้องรู้เนี่ยมันก็พอจะทำได้แล้วโอเคไหมแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยถามว่าเสียดายมันก็เสียดายนิดนึงคือเราไม่รู้หรอกว่าปีนั้นข้อสอบมันจะผสมกับบทไหนบ้างใช่ไหมเพราะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เก็บทุกบทดีที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ไปต่อนะก็บอกว่าโจทย์ถาม integrate ตัวนี้ได้เท่าไหร่โอเคไหม แสดงว่าพูดง่ายๆก็คือโจทย์ต้องการให้เราต้องรู้ a รู้ b ก่อน รู้2ตัวนี้น้องก็ integrate ได้สบายจบถูกไหมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ขั้นแรกเนี่ยสมมติ range ยังไม่รู้ไม่เป็นไรเรามาเริ่มตรงนี้ก่อนเงื่อนไข f ลบ1ได้0อันนี้ตรงไปตรงมามาก น้องก็แทนลบ1ไปอันนี้ถูกปะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้เนาะ f ลบ1เนี่ยนะก็กลายเป็นa คูณกับแล้วลบ1กำลัง2ใช่ไหมบวกกับ b คูณกับลบ1นะครับ แล้วบวก1อย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เขาบอกได้0นะครับมันก็กลายเป็นa ลบ b บวก1ได้0นะครับก็พี่เขียนใหม่นะก็เป็น b เท่ากับเรียกว่า a บวก1โอเคไหม b เท่าถูกปะวะแป๊บนะเดี๋ยวก่อนb เท่า a บวก1ก็ถูกนะครับพี่เปลี่ยนใหม่ดีกว่าเปลี่ยนเป็น a แล้วกัน a แล้วกัน เพราะเดี๋ยวพี่ได้ทำข้อนี้มาหลายรอบแล้วเพราะพี่ว่านี้ง่ายกว่า a เป็น b ลบ1ง่ายกว่าโอเคป่ะนะครับจริงๆไม่เมื่อกี้ไม่ได้ผิดอะไรนะ a เป็น b บวก1ก็ได้นะเอ้ย b เป็น a บวก1ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ง่ายกว่า พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วไงต่ออันนี้คือ step ที่1นะครับ นะถัดมา step ที่2คือ range เนาะดูที่ range step ที่2ก็คือว่าเรียกว่า range นะครับ คือการที่น้องจะดู range เนี่ยพี่ต้องทบทวนนิดนึงก่อน คือ อันเนี้ยน้องว่ากราฟนี้กำลัง2เนี่ยกราฟเป็นกราฟอะไร พาราโบลาหรือเส้นตรง พาราโบลาถูกป่ะพาราโบลาอยู่แล้วนะครับ ถามว่ารู้ได้ไงว่าพาราโบลาก็คือเขาบอก a b เนี่ยไม่เป็นศูนย์คือถ้า a เป็นศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงถูกป่ะแต่ถ้าพาราโบลาเนี่ยถ้า a เป็นติดลบก็พาราโบลาคว่ำ a เป็นบวกก็พาราโบลาหงายถูกป่ะเพราะอันเนี้ยถ้า a เป็นว่าถ้า a มากกว่าศูนย์เนี่ยนะ เรียกว่าจะเป็นรูปนี้แต่ถ้า a น้อยกว่าศูนย์เนี่ย a จะเป็นรูปคว่ำถูกป่ะ ซึ่งพี่ต้องบอกนี้ก่อนว่าจุดยอดเนี่ย สูตรของจุดยอดพาราโบลาเนี่ยนะเดี๋ยวพี่ขอเอาเลื่อนมานิดนึงเดี๋ยวที่ไม่พอนะครับ สูตรมันเป็นสูตรตอนม.ต้นนะซึ่งถ้ารู้อ่ะมันดีเพราะพี่แนะนำให้น้องจำเพราะว่าอันไหนที่พี่แนะนำให้น้องจำคือใช้บ่อยนะครับโอเคไหมก็อันเนี้ยสมมติถ้าสมการพาราโบลาเป็นแบบ y เป็น ax กำลัง2บวก bx บวก c นะโอเคไหมสมมติแบบนี้อันนี้ต้องบอกสมมุตินะครับสมมุติโอเคปะคือโจทย์เนี่ยโจทย์มันให้ c เป็น1ก็เรื่องของโจทย์ไม่เป็นไรแต่ว่าเราเอารูปทั่วไปก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับอันนี้จุดยอดนะ พิกัดจุดยอดมันคือลบ b ส่วน 2a เนาะแล้วก็พิกัด y มันคือ cac ลบ b กำลัง2ส่วน ca โอเคไหมเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่ขอเลื่อนกราฟลงมานิดนึง เดี๋ยวจดลำบากนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ ก็พิกัดจุดยอดของถ้าพาราโบลาคว่ำก็เหมือนกันเหมือนกันเลยน้องก็เป็น ลบ b ส่วน 2a เหมือนกันนะครับ แล้วก็ cac ส่วน b กำลัง2ส่วน ca เหมือนกัน คือถามว่าข้อนี้ไม่รู้สูตรนี้ทำได้ไหมก็ทำได้แต่พี่ว่าถ้ารู้เนี่ยก็จะง่ายขึ้น พี่ก็เลยแนะนำให้น้องจำไปใช้สอบดีกว่า อันนี้คุ้มจำมาคุ้มนะครับ โอเค ประมาณนี้ ทีเนี้ยน้องค่อยๆคิด โจทย์บอก range ของค่า f เนี่ยนะไอ้โจทย์ range ของ f เนี่ยนะ range คือ0 infinity หรือพูดง่ายๆว่า range ก็คือ y มากกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะ นั่นแปลว่ากราฟเนี่ยถ้าน้องดู y มากกว่าเท่า0เนี่ยคือถ้า y เท่ากับ0เนี่ยเป็นแนวนอนใช่ไหม y เท่า1ก็เป็นแนวตั้งเอ้ย y เท่า1ก็คือเลื่อนแนวนอนขึ้นไป y เท่า2ขึ้นไปขึ้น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 ไปเรื่อยๆถูกป่ะ เพราะถ้า y มากกว่าเท่า0เนี่ยคือมันขึ้นไปเรื่อยเลยน้องถูกไหม น้องว่าการที่กราฟมันจะขึ้นไปเรื่อยได้ มันต้องเป็นหงายหรือคว่ำน้องให้คิดน้องว่าต้องเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำคำตอบคือต้องเป็นพาราโบลาหงายถูกไหม โอเคไหมต้องรู้เองนี่ต้องรู้เองโอเคไหมว่าต้องเป็นรูปนี้เท่านั้นโอเคไหมสำหรับข้อนี้นะครับน้องต้องรู้เองว่ารูปนี้ถูกอันนี้ผิด เห็นปะต้องเป็นพาราโบลาหงาย และน้องจะรู้ด้วยว่าถ้าโจทย์บอกว่า range คือ y มากกว่าเท่า0นะน้องว่าจุดเนี้ย ต้องเป็นเท่าไหร่รู้ปะ จุดต้องเป็น0พอดีน้องโอเคปะเพราะฉะนั้นน้องต้องรู้เองว่า เพราะฉะนั้นนะครับCAC เนี่ยเดี๋ยวน้องนึกว่าเป็น step หนึ่งเอาไหม <laughs> เอาไหมเดี๋ยวขอไปจดตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นน้องต้องรู้เองว่า CAC ลบ b กำลังสองส่วน CA เนี่ยนะต้องเท่ากับ0ครับน้อง บางคนบอกพี่ขออีกรอบไม่เข้าใจสมมติลองดูนะ ถ้าเกิดว่าพาราโบลาพี่เนี่ยเป็นจุดอันนี้สมมตินะครับ ถ้าใครที่เข้าใจสามารถกอข้ามไปได้ แต่ใครที่ยังงงๆลองฟังก่อนนะครับ ฟังต่อนิดนึง ก็คือสมมติถ้าพี่เป็นอย่างนี้นะ อันนี้นะ อันนี้พาราโบลาหงายใช่ไหม อย่างเงี้ยน้องว่า range คือเท่าไหร่ range คือเราดูค่า y range คือต่ำสุดคือ 3 ใช่ไหมแต่กราฟมันเรียกว่ามันหงายขึ้นแสดงว่ากราฟเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไม่มีที่สิ้นสุดแสดงว่า range เนี่ยคือ3ถึง infinity โอเคป่ะ เพราะงั้นเหมือนกันแต่ถ้าสมมติลองคิดเล่นๆถ้าเกิดว่าเฮ้ยพาราโบลาเนี่ยสมมติเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ พาราโบลาคว่ำสมมติเป็น1กับ4อย่างนี้แล้วกันนะครับ range เนี่ยจะเปลี่ยนละ range จะกลายเป็น4แล้วก็ลงไปเรื่อยๆถูกไหมค่อยๆคิดนะ range จะกลายเป็นลบตี้ถึง4อย่างนี้ โอเคป่ะนี่คือ range เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าโจทย์บอก range เนี่ยคือ0ถึงตี้ใช่ป่ะ0ถึง infinity เนี่ยน้องต้องรู้เลยว่าตรงเนี้ยจีนต้องเป็นพิกัดต้องเป็นเลข0ถูกป่ะพี่เลยจับตรงนี้เท่ากับ0โอเคไหมคือ range เนี่ยจับเท่ากับตัวนี้ได้เลยโอเคป่ะหมายถึงว่า range หมายถึงว่าจับตัวเรียกว่าขอบล่างตัวที่น้อยที่สุดอะถ้าเป็นพาราโบลานะเป็นอย่างนี้ได้เลยโอเคป่ะเพราะงั้นก็คือจบเลย ถ้าน้องดูดีนะครับข้อนี้ c เป็นเท่าไหร่ ถ้าน้องดูดีข้อนี้ c เป็น 1ถูกไหมอันนี้ c เป็น1เห็นไหมอย่างที่บอกรูปเนี้ยอันนี้คือกรณีของพาราโบลาทั่วไปเลย แต่พาราโบลาที่โจทย์ให้ในข้อนี้ c เป็น 1 น้องก็แทน c เป็น 1 ครับจบ เห็นไหมอันนี้ ca น้องย้ายไปคูณได้ก็คือกลายเป็น cac ลบ b กำลังสองเท่ากับ0เหมือนกับเราก็คูณหายไปได้เลยนะครับ แล้วก็ c เป็น 1 ใช่ไหมก็เป็น 1นี้เท่ากับ b กำลังสองอย่างนี้แล้วกัน เพราะงั้นเนี่ย b กำลังสองเท่า ca พี่เลยเป็นที่มาว่าที่พี่บอกว่าตอนแรกเนี่ย พี่เปลี่ยน a เป็น b ลบ1ดีกว่านะครับ ก็จะกลายเป็น4ของ b ลบ1ถ้าถามว่านี้มาไงให้น้องจดไปว่า จากสมการที่1เห็นปะ อันนี้คือสมการที่1นะพอเป็นงี้ปุ๊บก็จบละย้ายข้างหา b จบ น้องจะได้ว่า b กำลังสองเท่ากับ 4b ลบ4ใช่ไหมย้ายข้างมาลบนู่นนี่นั่นลบ 4b บวก4เท่ากับ0อันนี้ แยกตัวประกอบก็โชคดีมากเป็นกำลังสองสมบูรณ์พอดีนะครับก็เป็น b ลบ2นี่นะครับก็เพราะฉะนั้น b เท่า2จบเลยนะครับ b เท่า2แล้วไงต่อก็เป็นจาก1นะครับจาก1 a จะเท่ากับ b ลบ1ใช่ไหม a ก็เป็น2ลบ1เท่ากับ1เพราะฉะนั้นสรุปนะครับสรุปนะ a เท่ากับ1 b เท่ากับ2เพราะงั้นยังไม่จบก็คือ fx ของเราเนี่ยนะเป็น โจทย์ว่าเป็น ax กำลัง2บวก bx บวก1ใช่ไหมก็กลายเป็นเรียกว่าเป็น 1x กำลัง2บวก 2x บวก1โดยที่นะครับโดยที่เดี๋ยวพี่เขียนไฮไลท์นิดนึงนะครับ a เท่า1เนี่ย ก็คือตัวนี้ แล้วก็ b เท่า2เนี่ยนะก็คือตัวนี้ ถูกปะเป็นแบบนี้เลย โจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่า integrate ตั้งแต่เท่าไหร่ลบ1ถึงเท่าไหร่วะถึง2ใช่ไหมลบ1ถึง2โอเคไหม น้องก็ integrate ตรงๆเลยครับ integrate ลบ1ถึง2นะที่พอไหมเดี๋ยวขอลองอัดที่ตรงนี้นิดนึงลบ1ถึง2ของ fx dx ใช่ไหมก็แทน fx กับ x กำลัง2บวก 2x บวก1นะครับ แล้วก็ dx เลย integrate x กำลัง2ก็เป็น x กำลัง3ส่วน3ถูกไหมแล้วก็ integrate 2x ก็เป็น2คูณ x กำลัง2ส่วน2 integrate 1ได้ x เฉยๆนะครับแล้วก็ใส่ขีดช่วงนิดนึงขอบบนขอบล่างนะครับ ก่อนจะใช้แทนบนลบแทนล่างเนี่ยพี่ขอตัด2ก่อนเห็นปะทีนี้ค่อยเอา2ไปแทนนะครับ2ไปแทนเกิดอะไรขึ้น มันก็จะกลายเป็นเรียกว่าเป็น2กำลัง3ส่วน3นะครับบวกกับ2กำลัง2บวกกับ2นะครับแล้วก็ลบกับแทนข้างล่างนะครับลบกับแทนข้างล่างแทนข้างล่างก็เป็นลบ1กำลัง3ส่วน3บวกกับลบ1กำลัง2นะครับแล้วบวกกับลบ1อย่างเงี้ย โอเคไหม อันนี้พี่ขอแอบทดตรงไหนดีแอบทดอันนี้พี่ขอแอบทดเล็กๆตรงนี้นะเดี๋ยวน้องจดคำตอบไปเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ขอทดแป๊บนึงก่อน มันจะเป็น8ส่วน3บวก4บวก6ใช่ไหมบวก6แล้วก็ลบกับเท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนนะ ลบกับ อันนี้ได้0เห็นไหมก็ลบกับ ลบ1ส่วน3นะครับก็กลายเป็นเรียกว่าเป็น3บวก6ได้เป็นเท่าไหร่วะได้เป็น9ตอบ9พอดีข้อนี้นะครับสวยงามนะ ก็ได้3บวก6ได้9เพราะงั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเป็นแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่า คือต้องบอกว่าอะไรดี อันนี้ก็เป็นอีกเป็นวิธีหนึ่งที่พี่คิดว่าวิธีที่ฝันน้อยที่สุดไม่ค่อยจะใช้แบบใช้ความเรียกว่า ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันจะมีวิธีที่มากกว่านี้แต่ว่าอันนี้เป็นอีกอันนี้เป็นสาย advance คือสายที่แบบวาดกราฟเป็นหรือลองสเก็ตกราฟบ่อยๆแป๊บเดียวน้องก็ได้แล้วคือถ้าน้องแม่นพาราโบลาหรือว่าอย่างเงี้ยแบบ f ลบ1เท่า0เนี่ย แล้วก็ range เป็นอย่างเงี้ยนะ range เป็น0ถึง infinity อย่างเงี้ยนะ น้องจะรู้เลยว่ากราฟพาราโบลาเนี่ยมันจะต้องเป็นรูปนี้ อย่างเงี้ยจะเป็น y ทับ x บวก1ทั้งหมดกำลังสอง เนี่ยอันเนี้ยถ้าใครที่ฟังที่พี่พูดแล้วเข้าใจก็คือโอเค ส่วนใครที่ฟังแล้วงงว่าพี่พูดอะไรของพี่วะ <laughs> ไม่เป็นไรเลยโอเคไหมไอ้นี่พี่วาดกราฟผิดเอาใหม่ก็ต้องเป็นแบบนี้สมมติคือมันน่าจะประมาณนี้นะครับตรงนี้จุด-1คือมันจะมีจุดยอดที่-1 0อะไรเงี้ยนะเพราะ พอน้องรู้อันเนี้ย f -1 เท่า0เนี่ยแปลว่ามันตัดแกน x ที่จุด-1 0แล้วก็ถ้าเลนส์เป็นแบบนี้ด้วย ก็คือ0ขึ้นไปด้วยก็แสดงว่าตัดจุดเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรูปนี้ได้เลยนะครับนี่คือ fx ได้เลยนะแต่ที่บอกถ้าใครฟังไม่ทันก็ใช้ที่พี่บอกไป2 step แรกอันนั้นคือพี่คิดว่าวิธีนี้น่าจะเข้าใจพอเข้าใจที่ได้ทุกคนพี่คิดว่าอย่างนั้นพี่เลยนำเสนอวิธีนี้ในการเฉลยนะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นถามว่าอันนี้ต้องรู้อะไรบ้างคำตอบคือต้องรู้อันนี้เลยไม่รู้มันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเนาะก็อยากให้รู้จริงๆนะเพราะว่าใช้บ่อยนะครับนะโอเคตอบ9คือ choice 4นะสำหรับข้อนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในโจทย์ข้อถัดไปนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ